สวัสดีครับพบกับสถานีเรารักพระสมุทรเจดีย์นะครับก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะประกาศนะครับร้านกาแฟน่านั่ง
ที่สุดในพระ
ในพระสมุทรเจดีย์นะครับอันนี้ก็เป็น
เป็นจากการที่
ที่แฟนเพจนะครับเข้ามาโหวตกันนะครับจะเป็นร้านอะไรบ้างนะครับไปชมกันครับ
สวัสดีครับจากการที่เพจเรารักพระสมุทรเจดีย์ได้จัดให้มีการโหวตร้านกาแฟที่น่านั่งที่สุดในพระสมุทรเจดีย์และได้ทำการปิดโหวตไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาและนี่คือผลโหวตจากแฟนเพจเรารักพระสมุทรเจดีย์ไปดูกันซิว่ามีร้านไหนติดอันดับกันบ้างไปชมกันเลยครับ เริ่มจากร้านแรกเลยนะครับนั่นก็คือร้าน Curve Coffee ตั้งอยู่ถนนสุขสวัสดิ์เยื้องตรงข้ามกับปากซอยวัดใหญ่ติดกับร้านเสือย่างเนยเป็นร้านกาแฟโดยเจ้าของร้านเป็นคนเชียงใหม่ใช้เมล็ดพันธุ์กาแฟที่สั่งตรงมาจากเกษตรกรโดยตรงเลยนะครับและนอกจากนั้นยังคั่วเมล็ดกาแฟเองด้วยทำให้รสชาติกาแฟเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว นอกจากมีเครื่องดื่มต่างๆแล้วยังมีเค้กที่ทำเองอีกด้วยใหม่สดวันต่อวัน ร้านต่อมานะครับชื่อว่าร้าน K café ตั้งอยู่ในซอยอำเภอพระสมุทรเจดีย์ก่อนถึงที่ว่าการอำเภออยู่ซ้ายมือ นอกจากจะมีกาแฟที่รสชาติอร่อยเข้มข้นแล้วยังมีเมนูอาหารต่างๆทั้งของคาวและของหวานไม่ว่าจะเป็นสเต็กอาหารจานเดียวก็มีนะครับ ร้านต่อไปอันดับที่สิบมีชื่อว่าร้าน Berw Coner ตั้งอยู่สามแยกพระสมุทรเจดีย์เป็นร้านกาแฟโดยเฉพาะเน้นๆสำหรับคนชอบกาแฟโดยตรงรสชาติกาแฟมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวขอกาแฟไม่ควรพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ
ว้าว
ร้านต่อไปอันดับที่เก้ามีชื่อว่าร้านนมนานมน่านตั้งอยู่ในซอยวัดใหญ่หมู่บ้านภูมิใจนิเวศโครงการสิบสี่มีเครื่องดื่มหลายเมนูให้เลือกโดยเฉพาะนมสดปั่นจุดเด่นของร้านคือการใช้นมแช่แข็งแล้วนำมาปั่นโดยไม่ใส่น้ำแข็งทำให้รสชาติไม่เปลี่ยนไปคงความอร่อยจนหยดสุดท้ายอร่อยยังไงต้องไปลองเองนะครับ ร้านต่อไปอันดับที่แปดมีชื่อว่าร้านมายิมตั้งอยู่บนถนนสุขสวัสดิ์ขาออกซ้ายมือก่อนถึงปากซอยวัดใหญ่เป็นร้านกาแฟสไตล์แคมปิ้งมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆแล้วคุณจะต้องร้องว้าวนอกจากจะมีเครื่องดื่มต่างๆแล้วยังมีอาหารด้วยเป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ร้านต่อไปอันดับที่เจ็ดมีชื่อว่าร้านบ้านไม้ชายคลอง ตั้งอยู่ภายในซอยอำเภอพระสมุทรเจดีย์ทางมาวัดสาขลา ตำบลนาเกลือ เป็นร้านกาแฟสดสไตล์วินเทจ อารมณ์บ้านๆสบายๆ กาแฟสดอร่อยมาก บรรยากาศริมคลองร่มรื่น มีอาหารด้วยนะ ขอแนะนำเลยราคาไม่แพง ร้านต่อไปอันดับที่หกมีชื่อว่าร้าน Seayou café&bar ตั้งอยู่ภายในซอยวัดแหลมฟ้าผ่า จากปากซอยเข้ามาประมาณ สอง กิโลเมตร ร้านเด่นสะดุดตามากๆเลยนะครับ บรรยากาศร้านตกแต่งอย่างก็อยู่ชายทะเล เป็นร้านยอดฮิตที่นักท่องเที่ยวมากันอย่างมากมาย แทบจะทุกวัน โดยเฉพาะวันหยุดและเสาร์อาทิตย์ สุดๆไปเลยครับร้านนี้ ร้านต่อไปอันดับที่ห้ามีชื่อว่าร้านทองพูนคอฟฟี่ ตั้งอยู่ภายในซอยวัดแหลมฟ้าผ่า ก่อนถึงวัดแหลมอยู่ซ้ายมือ รสชาติกาแฟอร่อยกลมกล่อม เป็นที่ถูกใจของหลายๆคน ต้องมาลองเองสักครั้งแล้วจะรู้ว่าร้านนี้มีดีอะไร ร้านต่อไปอันดับที่สี่ชื่อว่าร้านโรงขนม ร้านนี้เป็นที่นิยมและรู้จักกันเป็นอย่างดี นอกจากจะมีเครื่องดื่มต่างๆแล้ว ยังมีขนมเค้กวันเกิด ขนมต่างๆที่มีให้เลือกหลากหลาย มีมุมนั่งทานในร้านด้วย ร้านต่อไปอันดับที่สามมีชื่อว่าร้านพรธนาคาเฟ่ ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านกาแฟลับมากๆ ซึ่งตั้งอยู่ภายในซอยอำเภอพระสมุทรเจดีย์เข้ามาทางวัดภาวนาราม วิ่งถนนตรงเข้ามายาวๆเลยจนสุดทาง ร้านอยู่ติดคลองสรรพสามิต บรรยากาศดีมากๆ เงียบสงบ ส่วนตัวผมชอบมากๆเลยนะครับ แบบนี้ นอกจากจะมีเครื่องดื่มต่างๆแล้ว ก็มีอาหารด้วย อร่อยจริงครับร้านนี้
ครับก็ที่ร้านพรธนาแห่งนี้ก็จะมีชั้นดาดฟ้านะครับ นะครับให้ขึ้นมาถ่ายรูปกันได้นะครับตรงบริเวณนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่ติดอันดับนะครับสิบร้าน กาแฟน่านั่งที่สุดในพระสมุทรเจดีย์นะครับ เนี่ยครับบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับนะครับบรรยากาศ เงียบสงบมากๆเลยแล้วก็บริเวณนี้ก็ติดนะครับเป็น ริมคลองสรรพสามิตเลยนะครับอันนี้ ถือว่าเป็นร้านกาแฟลับนะครับในพระสมุทรเจดีย์นะครับ นะครับบรรยากาศติดนะครับบรรยากาศก็ติด ริมคลองสรรพสามิตเลยนะครับ อากาศดีมากๆเลยครับ
ร้านต่อไปอันดับที่สอง ชื่อว่าร้านชมเชย ตั้งอยู่แถวอบตในคลองบางปรากฏ หน้าหมู่บ้านลัดดา นอกจากมีเมนูกาแฟที่อร่อยแล้ว ยังเป็นร้านกาแฟที่ขึ้นชื่อในเรื่องของเค้กด้วย เพราะทำเอง โดยเฉพาะเค้กวันเกิดที่มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบมากๆ หลายคนติดใจจนต้องบอกต่อๆกันไป และมาถึงอันดับที่หนึ่งที่ได้รับการโหวตจากแฟนเพจเรารักพระสมุทรเจดีย์มากที่สุด นั่นก็คือร้านที่มีชื่อว่า Passion Potion ตั้งอยู่บนถนนสุขสวัสดิ์ขาออกอยู่ซ้ายมือ ก่อนถึงโรงพยาบาลเปาโลพระประแดง เป็นร้านกาแฟตกแต่งอย่างมีสไตล์ ร้านสวยมากๆครับ รสชาติกาแฟคือดีมาก ดียังไงต้องไปลอง นอกจากจะมีกาแฟแล้ว ยังมีเครื่องดื่มต่างๆให้เลือกทาน หลากหลายเมนู นอกจากนั้นยังมีเค้กอร่อยๆไว้บริการอีกด้วย
ว้าว
และนี่คือร้านกาแฟน่านั่งที่สุดในพระสมุทรเจดีย์จากที่ทุกคนโหวตกันเข้ามานะครับ อย่างน้อยก็ทำให้หลายคนได้รู้จักสถานที่พักผ่อนเพิ่มขึ้น บ้านเรายังมีสถานที่ร้านกาแฟดีๆให้ค้นหาอีกเยอะ และพบกับเรื่องราวและกิจกรรมดีๆในบ้านเราได้ใหม่ ทางสถานีเรารักพระสมุทรเจดีย์วันนี้สวัสดีครับ